สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ครับต้อนรับเข้าสู่สยามชัย Official นะครับอยู่กับอาร์มอชิตะคนเดิมเช่นเคยนะครับเพิ่มเติมก็คือเรามาอยู่ในปีใหม่ศักราชใหม่นะคลิปนี้ครับอาร์มจะมาพูดถึงมาตรการความปลอดภัยของเรานะครับในการจัดส่งสินค้าจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับสยามชัยของเราครับเรามีมาตรการเหมือนกันนะครับในการจัดส่งสินค้าถึงบ้านนะฮะหายห่วงมั่นใจได้แน่นอนนะครับเพราะว่าเรามีการตรวจวัดอุณหภูมิพนักงานของเรานะครับทุกคนทุกวันด้วยนะฮะเวลาที่พนักงานของเรานะครับมาส่งสินค้าที่บ้านนะครับสิ่งแรกที่เราจะทำนั่นก็คือล้างมือนะครับทำความสะอาดร่างกายด้วยเจลแอลกอฮอล์นั่นเองนะครับผมเพื่อความสะอาดนะฮะให้ปลอดจากเชื้อโรคนะครับสองนะครับพนักงานทุกคนนะครับจะต้องสวมหน้ากากอนามัยนะครับในการติดต่อพูดคุยกับทางลูกค้าทุกๆท่านนะครับเพื่อความมั่นใจและก็ความปลอดภัยนั่นเองครับวันนี้ครับใครที่อยากจะสั่งสินค้ากับทางเรานะครับก็ติดต่อได้เลยนะครับกับที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับผมทางออนไลน์หรือว่าจะ walk in ไปที่สาขาที่อยู่ใกล้บ้านคุณนะครับทั่วประเทศเลยนะฮะวันนี้ครับอาร์มต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ